ซีซัสควันดำรู้จักเปล่า
เดี๋ยวเราแต่ง
งั้น
เชี่ยดิฟด้วยว่ะ
อืม
ของแท้
ไปแต่งก่อน
รถเกิดมาเพื่อแรงกับพยายามจะแรง
เฮ้ย ทำไมนายเป็น <laughs> พี่ไม่ชอบคำนี้
เอ้ยอย่า เหลาประตูรถกูขอร้อง
กระบะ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 
ขอร้องขอร้องอย่าระเบิดรถกู
ขึ้นกระบะขึ้นกระบะขึ้นกระบะ
ได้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 ขึ้น
ขึ้นกระบะหรือรถระเบิดขึ้นกระบะหรือรถระเบิดโอเคโอเค
ไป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 
มีนไปไหมเพื่อนเซิร์ฟเพื่อนเซิร์ฟไปได้ไหม
หนีได้ยัง
ยีเชดิบด้วยว่ะ กระบะซิ่งเฮีย เงี้ย ลมข้างหลังเย็นไหมเพื่อน ข้างหน้าไม่มีกระจกเลยเนี่ยเป็น aerodynamic ทำให้เร็วขึ้น
What?
หน้าเรายู่หมดแล้วมั้งเนี่ยแม่งรับลมแบบเต็มๆอ่ะ
เออ
ขึ้นไงวะเนี่ย ได้แค่ซ้อนอ่ะ
อ๋อ น่าจะ โอ๊ย น่าจะล็อกไว้แล้วมั้ง
อืม
Vehicle
โอ้ย
เอาเฉพาะเพื่อนก็ได้ เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะมีอัปเดตยังตี 1:50แล้วนะ
วิ่งตามกูไปถึงไหนเนี่ย
เนี่ย
โอ้ย
ว่า
สายหมอบแล้วอยากให้คันนี้มันซ้อนสองได้จังแล้วอยากว่าหมอบกันนาย
ใช่
โอ้ย
แถวนี้อากาศมันร้อน
ติด รถทุกคันของนายไม่กระจังหน้าโคตรสูงอ่ะ ไอ้เจ้ย
เตี้ยติดพื้นก็เงี้ย
โอ้ยโดนตำรวจชน ไอ้รถ เมื่อกี้เราเห็นนายเป็นเพื่อนเซิร์ฟเว้ยเราก็นึกว่าเพื่อนเซิร์ฟขับมาแถวนี้
เรากำลังติดหล่มอยู่อะแล้วมอไซค์เราจะเอาขึ้นไงชิบหายแล้ว เหี้ย
<laughs> เกือบโดนนี้ โอ้ย เชี่ยรถยังสวยดีนี่
ใช่รถนายก็สวยอยู่นะ นี่
เฮ้ยเฮ้ย
อีกแล้วเหรอวะ
อีกแล้ว เนี่ยยืนอยู่ข้างถนนยืนข้างถนน
เฮ้ยเหี้ยแม่งไม่ตาย
ช่วย สว่าง
ลงมาก่อน
รู้สึกสว่างครับ อุ้ยช็อตกัน
โอ้
โอ้ยโหทะลุกระจก
เออ
เฮ้ยนี่รถ
นั่นไงเป้าหมายอยู่นั่น
จ้วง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 
เชี่ย
จ้วงสวัสดจ้วงสวัสด
จ้วง ตายแล้วตายแล้ว
จ้วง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 
ตำรวจ
เอ
ก็จ้วง
อกูตายด้วย เฮ้ยตรงนี้มีตังค์
แล้วดูเราแต่งตัวดิโคตรเข้ากับเวสป้าเลย ไปพี่ไปไปไป เดี๋ยวขับตามไป ชาติไหน
ได้เลย
ถึง ถ้า คือไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ถ้ามันขึ้นเนินอะไม่โคตรช้าเลย
จริง
<laughs> กูขับเวสป้าหนีตำรวจ
กูเอาไปฟาดหนีตำรวจ รถบรรทุกหนีตำรวจ Let's go เฮ้ยเนิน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 ลุงแท็บเนินลุงแท็บเนินลุงแท็บเนินลุงแท็บ
ทำไม กลัวไม่ถึงกลัวไม่ถึง
ลุงแท็บ นี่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 
เชี่ยรถบรรทุกเหินได้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเรากดจีไปแล้ว
กดจี้ เฮ้ยอย่าพึ่ง เดี๋ยวได้ตายกันหมด
ไปเลยเพื่อน
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตำรวจตาม
เอาไอ้กาดกระทืบกูกาดกระทืบ
สี่ดาว
อะไร
อยากตีกะลี เอ้ยเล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 ยตะเลิดตะเลิดตะเลิด จิงกี้พิงกี้พงกี้ เดดดี้
ไปไหนไปไหน
นี่ไงชนสักที
เดดดี้พิงกี้พงกี้เดดดี้ตายดงกี้คลาย พิงกี้พิงกี้วง
รถเท่กว่าไม่
นี่ไง
กี
ยอม
ชนสัก้ที
รถเท่กว่าไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมตรงไหนวะอ้าว พี่เจ้า
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ไอ้อ้า
ตำรวจไหนวะ
มันตั้งวรวิทย์กันสามคนแม่งร่วมกันหมดเลย
แล้วกดอะไรอ่ะแล้วกดอะไร
เหี้ย
เฮ้ย สีม่วงสีม่วงสีม่วงเอาสีม่วงไป
ได้ไม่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 ได้
พิงกี้พิงกี้ผงกี้โอ้ย
เฮ้ย มีคนเล่นไม่ซื่อโอ้
เฮ้ยลุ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 
เฮ้ยผม
มาแดง
<laughs> เรียบร้อย
แต่ละหนึ่ง
ขอโทษเราไม่ตั้งใจพิงกี้ผงกี้
เอา จะชนเขาโดนคนอื่น
วรวิทย์
เบรกไม่อยู่เยี่ย
ไม่ไหนกันวะ ข้างล่างข้างล่าง
เออนั่นไงนั่นไงสีแดงสีแดง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โหเราต้อง
เร่งเครื่องแล้ว
เอาเครื่องบินไล่ขับ ยานเหรอ เฮ้ย
อ๋อเราต้องชนแน่เลยว่ะ
เฮ้ย
มิกาเซ่เหรอ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงได้ปะ
เฮ้ยมันกระโดดได้นะมันแทบเอ้า
เอาเหรอ
ไปไปวรวิทย์
นี่อยู่เม็ก
ไปไปคนละคัน
เฮ้ย
คือมันต้องโดดออกหรือว่าเอาให้โดนเลยไปรอบเดียว
เอ้ามาแทบ
ต้องโดนอ่ะไม่งั้นเราจะไปต่อยเหรอ
ตาย เกมมาเชเต้มี4นัด
ไม่มีครั้งนี้เงียบ
เฮ้ย
อีกคนก็4นัด
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
โอ
หนึ่งนัด
อุ้ย
้
อาโต
เทพวาโลจะก็แพ้พายครับผมแพ้พายไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย มันนัดเดียวปะหรือว่าไงไม่ยิงหลายนัดเหรอ
เฮ้ย เกือบ
<laughs> วิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
นี่ไง
ล้มไป ล้มไป
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไม่ตายด้วย
คืออ้ายเกือบ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เชี่ยเกือบแล้วกู
เอาดิเอาดิฟันดิไม่เจ็บเอาเอาเอา
โอ้ย
นี่
โดน
โอ้โหแต่มันโหดเกิน
เชี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรตึงอ่ะ
นั่นแหละไอ้
กูหนีแล้วกูจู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 
ในแม่อะไรสักอย่าง
เฮ้ยมึงอะ
เฮ้ย อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยากจังวะ
เฮ้ยโดนตูด
เฮ้ยเฮีย
หนึ่งนัด อย่าไอ้น้องมึงอย่า
โอ้ยไม่ทันก็ไม่ยิงกู
หนึ่งนัด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วตาต่อตาฟันต่อฟัน โอ้ยเอาแล้ว
ไม่โดน กูไม่มีกระสุน
มันแถมไม่มีกระสุนแล้วเพื่อนไอ้ต่อย
มึงก็ปืนมึงก็ เอาปืนฟาดดิมึงเอาปืนฟาดดิตูนมึงเอาปืนฟาดดิ ไอ้ตูนมึงเอาปืนฟาดดิ
เอ้ย มวยวัด ตัวมันเปลี่ยนในอาวุธไม่เป็นเพื่อน
โอ้ปืนฟาดวะ
โอ้สวัสดี
ขึ้นห้องอะไรขึ้นห้องอะไร
ยินดีต้อนรับนะ
เฮ้ย
รอบหนึ่งเอออีกรอบหนึ่ง
สวยเพื่อนสวย
มีเลย
โอ้ my god bro มันต้องมาตอนกลางคืนโอ้โอ้ yeah yeah เอ๊ะ
เกียร์แต่เป็นเพลงด้วยว่ะ แม็กลาเรนไหมเนี่ย
รู้เหมือนกัน
ก็อตติป่ะ
โอ้ you are fantastic let's go baby
เฮ้ยไอ้ตั้ม <laughs> ตั้มถ่ายคลิป
ตามมึงจะถ่ายลงโซเชียลตามเดี๋ยวเหอะไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลย
live stream อ่ะตาม live stream
แล้วนี่ โยโยโย
เฮ้ย มีคนถ่ายรูปอ่ะ
ไม่ได้แล้วครบสามรอบแล้วมั้ง
มีคนถ่ายรูปอ่ะ
เหมือนมันจะ
โอ้อะไรวะ
กูเห็นนะเพื่อนแทบกูเห็นนะกูเห็นนะเพื่อนคุยอะไรไอ้เหี้ยไม่
เออ
นี่ burn ศพด้วย burn ศพ
เบิร์นแล้วเบิร์นอย่างอื่นได้ปะ
โอ้ย
นี่เอางี้ดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่าปลาเนี่ยดีกว่า
ปลาอะไรอ่ะ
หิมะ
ปลาหิมะไง
เฮ้ยเราก็มีหิมะ
เฮ้ยนี่มันน้อยหนา
เอ้ย หิมะไหนเนี่ย
เหี้ยเมาจัด ไอ้เหี้ยแม่งเมาจริง กูพยายามขับให้มันตรงแม่งไม่ยอมตรงให้กูอ่ะ
เมาแล้วขับถูกจับถูกเอออย่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวมึงเมาเลี้ยวขวาเลย
กูแก้ออกมาแล้วมึงก็ชน จะไปกับ ไปไม่ต้องมาทุกข์ต้องมาทนเออ
<laughs> ตอนนี้กูก็เอาแค่เราอะ
เออยังไม่หายเมาอ่ะดูดิ <laughs> ไม่หายเมา
เฮ้ย เฮ้ยคอตกเลยเย้